คุณหนูคะ ดิฉันมาแล้วค่ะ ออกไปข้างนอกกันเถอะอีฟ เอ๋ ไปที่ไหนอีกหรอคะ เออ ไปทิปเปิลสตรีทนะ ฉันไม่คิดว่าแค่เดริกได้มาคบกับฉัน เราจะทำให้เขาหยุดขุดคุยเรื่องคำสาปสลับร่างหรอก ถ้าเขามีใจให้ฉันจริงๆ เขากลับยิ่งอยากขุดคุยเรื่องคำสาปสลับร่างอย่างเต็มที่มากขึ้นอีก เพราะเขาก็คงลำบากใจ ถ้ามีข่าวลือว่าคนที่เป็นพระชายาเป็นนักเวทนะ ท่านหญิง ซิกซ์มัน การที่เขาเป็นคนออกมา แสดงว่าฮาเดรสถูกใครบางคนจับตัวไว้แล้วสินะ เรื่องชักจะยุ่งกันไปใหญ่แล้ว อีฟ ไปนั่งเล่นที่ร้านกาแฟแถวๆนี้ก่อนนะ แต่จะให้คุณหนูอยู่คนเดียว แค่อยากจะได้เค้กเกาลัดของร้านกาแฟนั่นน่ะ ก่อนกลับบ้าน แต่ขี้เกียจรอนะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ดีจริงๆ ที่อีฟหัวไวอะ ฮะ นั่นท่านหญิง คงไม่เป็นการดี ถ้าพวกคุณจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับปัญหาของคู่รักนะ ช่วยหลบไปก่อนจะได้ไหมคะ โครัก
โครัก เข้าไปยุ่งไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ขอบคุณนะคะ ฉันก็ไม่รู้ว่าเดริกจะพูดเรื่องอะไรเหมือนกัน แต่คงจะถามก่อนว่าไปก่อเรื่องอะไรมาละมั้ง พ่อมดฮาเดสคิดเลียน เจ้านายของแกคือ ดอกกุหลาบที่บานที่อยู่สูงสุดใช่ไหม
เฮ้ยตายสิ จะตอบว่าไม่รู้จักก็ไม่ได้ ถ้าตอบว่าไม่รู้จักก็เท่ากับว่าโกหกต่อหน้าองค์ชายรัชทายาทที่รู้เรื่องหมดแล้วมาก่อนอีก
จะตอบว่าอะไรนะฮาเดรส
กระหม่อม
บอกเรื่องที่เจ้ารู้เกี่ยวกับบาดแผลภายในของนางมาให้หมด
เอ๋
นางป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วบาดแผลร้ายแรงแค่ไหน และต้องรักษายังไงบ้าง ข้าคิดว่าพ่อมดที่ร่วมมือกับนางมาเป็นเวลานาน คงไม่มีทางที่จะไม่รู้นะ
ฝ่าบาท บุกมาถึงที่นี่เพื่อที่จะมาถามคำถามแค่นั้นหรือพะยะค่ะ
ข้าได้ยินว่าเจ้าเป็นลูกของชู้ของเจ้าของหอคอยเวทมนต์ เจ้าได้รับถ่ายทอดพลังเวทมาทางสายเลือด ก็คงจะมีความสามารถอยู่ไม่น้อย ไว้ถึงเวลาที่เหมาะสม ข้าค่อยถามจากปากนางเอง ว่านางไปได้รับบาดแผลภายในนั้นมาได้ยังไง จะบอกวิธีรักษาบาดแผลภายในของนางมาก็พอ ธุระของข้าก็มีแค่นั้น แค่เพราะว่าอยากจะถามเรื่องนั้น คนที่เป็นถึงองค์รัชทายาทอย่างเขา ถึงมาหาฮาเดรสด้วยตัวเองอย่างนั้นเหรอ ตาหมีอย่างเขาทำไมถึงเอาใจใส่ได้ขนาดนี้ล่ะ ทั้งที่บอกว่าเกลียดพ่อมดเข้าไส้ขนาดนั้นน่ะ เจ้าบอกว่าต้องใส่เล็บแม่มดกับใบเสร็จสดลงไปในยาสมุนไพรใช่ไหม
พะยะค่ะ ทำไมข้าถึงต้องบอกเรื่องนั้นกับคนนี้นะ
ฟาบา หม่อมฉันได้ยินหมดแล้วเพคะ ไอริน เรื่องนั้นน่ะ ขอโทษที่แอบสืบลับหลังเจ้านะ แต่ว่ามันมีปัญหาที่ข้าอยากจะแก้ไขด่วนนะ ไม่เป็นไรเพคะเดริก หม่อมฉันก็ชอบสืบลับหลังเหมือนกัน ไม่โกรธกันเหรอ นั่นเป็นคำถามที่หม่อมฉันต้องตรัสถามฝ่าบาทเพคะ ฝ่าบาทไม่ทรงกริ้ว แม้จะรู้หม่อมฉันสุงสิงกับพ่อมดอย่างนั้นหรือเพคะ ข้าตรวจสอบแล้วว่าเจ้าหมอนี่น่ะไม่ใช่พ่อมดที่ติดต่อกับพวกหอคอยเวทมนต์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาใช้เวทมนต์ไม่ได้นี่เพคะ แล้วหม่อมฉันก็อาจจะร้องขอให้ฮาเดรสทำอะไรบางอย่างก็ได้ ก็เจ้าพูดจากปากเองไม่ใช่เหรอว่าเจ้าไม่ได้เป็นคนเสกเวทมนต์ที่ทำให้พวกเราตกที่นั่งลำบากนั่นน่ะ ข้าเชื่อคำพูดของเจ้านะ ไอริน เชื่อฉันอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นวิธีแก้คำสาปนั่นข้าพอจะคิดอะไรได้แล้ว เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง ข้าจะเค้นข้อมูลจากหอคอยเวทมนต์มาได้ในเร็วๆนี้ เพราะงั้นรับสมุนไพรที่ข้าส่งไปให้ซะดีๆแล้วต้มกินอย่าให้ขาดล่ะ เราจะมีวิธีกดดันหอคอยเวทมนต์หรือเพคะ ในเมื่อมีประเด็นเรื่องปีศาจบุกโจมตีอยู่แล้ว การจะเค้นความจริงออกมาก็คงไม่ยากนักหรอก ถ้าไม่ใช่แค่ความจริง แต่เป็นพยานหลักฐานแล้วก็ หม่อมฉันสามารถช่วยได้นะเพคะ
อ๋อ พูดถึงไอ้นั่นใช่ไหม พามาที่นี่ได้เลยใช่ไหม
เฮ้อ ไอ้นั่น
ในเมื่อเรียกพวกอัศวินมาดูแลความปลอดภัยอยู่แล้ว ก็เริ่มเลยแหละนะพะยะค่ะ นี่คือ อาหา มีอะไรขึ้นมาจากพื้นน่ะ
นี่มัน ปีศาจตัวนั้นนี่
ปีศาจที่พี่สาวกระหม่อมจับมาพะยะค่ะ
นั่นนี่มัน ตัวจริงเสียงจริงเลยพะยะค่ะ ไอริน นี่มันเป็นไงมาไงกันแน่ ฝ่าบาททรงทราบเรื่องที่หม่อมฉันเตรียมจารึกเวทมนต์ไป2ใบอยู่แล้วหรือเปล่าเพคะ ใบหนึ่งก็คือจารึกเวทมนต์สำหรับป้องกัน อย่างที่พวกท่านอัศวินภาคีหมาป่าดำเคยเห็นกัน ส่วนอีกใบหนึ่งก็คือเวทมนต์จับเป็นเพคะ หม่อมฉันคิดว่าถ้ามีใครจะโจมตีหม่อมฉัน หม่อมฉันก็จะไม่ปล่อยไปเฉยๆ ไม่ว่าจะหน้าไหน หม่อมฉันก็ตั้งใจจะจับมาไว้ศึกษานะเพคะ โห จะบอกว่าระหว่างที่ถูกลักพาตัว ท่านก็จับตัวปีศาจมาเพื่อศึกษาอย่างนั้นเหรอครับ ค่ะ ระหว่างที่พวกปีศาจเผลอ ดิฉันก็จับปีศาจที่อยู่ตัวเดียวมานะคะ หลังจากนั้นต่อจะทำไงล่ะ และอย่างนั้น คนเฝ้า เอาแล้วนะ ว้าวนี่มันอะไร ประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> ใจกล้าเกินจนพูดไม่ออกเลย ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันก็ขอแนะนำฮาเดรสอย่างเป็นทางการก็แล้วกันนะเพคะ <laughs> นี่ก็คือฮาเดรสคิดเลียน เขาคือหนึ่งในคนที่หม่อมฉันเชื่อใจมากที่สุดในจักรวรรดิ จารึกที่หม่อมฉันใช้ฮาเดรสก็เป็นคนทำให้ด้วยตัวเองเลยล่ะเพคะ <laughs> ไอริน จะมีความสัมพันธ์ยังไงกับคนคนนี้ หม่อมฉันอุปถัมภ์ฮาเดรสมาตั้งแต่เด็กแล้วเพคะ เขาเติบโตมาเป็นอย่างดี จนตอนนี้หม่อมฉันกลายเป็นฝ่ายที่ได้รับความช่วยเหลือแล้ว อย่างที่ฝ่าบาททรงทราบฮาเดรสมีเชื้อสายของเจ้าของหอคอยเวทมนต์จะมีความสามารถทางด้านเวทมนต์ที่ยอดเยี่ยม เพราะงั้นการศึกษาปีศาจนี้หม่อมฉันจะเป็นคนดำเนินการเองเพคะ เพราะในพระราชวังไม่มีบุคลากรที่เหมาะสมกับงานนี้ เฮ้ย ไม่มีอะไรจะแย้งเลย ต่อให้เอาตัวไปก็ไม่สามารถศึกษาในพระราชวังได้อยู่ดี ฮาเดรสคิดเลียน ข้าจะรอผลการศึกษาของเจ้านะ
พี่สาวก็จะกลับแล้วใช่ไหม ถ้างั้นผมจะให้ของขวัญก่อนกลับนะ
<laughs> ขอบใจนะฮาเดรส ข้าดีใจ <laughs> ไอริน ทำไม ฮะ ความรู้สึกนี้มัน อย่าบอกนะว่า ฝ่าบาท ข้ามีธุระจะคุยกับไอรินสักครู่ ทุกคนออกไป ฮาเดรส เจ้าก็ออกไปแป๊บหนึ่งได้ไหม คุณหนู ยินดีด้วยนะคะ ได้ยินว่าฝ่าบาทเฟเดริกทรงยืนรับคุณหนูลงจากรถม้าด้วย ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะไม่ระทวยต่อหน้าคุณหนูไปตลอดกาลหรอกนะคะ แน่นอนอยู่แล้ว ทุกคนอย่ามาโวยวายตรงนี้ กลับไปซะ เฮ้ย ในตัวรัชทายาทนั้นนะมีคุณหนูของพวกเจ้าอยู่ต่างหากล่ะ จะว่าไปแม้แต่ดัชเชสก็ดูไม่ออกว่าพวกเราสลับร่างกันแล้ว อุ๊ยตาย เราก็ต้องมาใช้ชีวิตในขณะที่สลับร่างกันอีกแล้วสินะ ข้างนอกมีคนรออยู่ ถ้าใช้เวลานานจะถูกสงสัยเอานะเพคะ ตามที่ไอรินพูด มันเป็นสถานการณ์ที่แก้ไขไม่ได้ทันที ก็เลยช่วยไม่ได้นี่ ถ้าจัดมาให้แบบนี้ก็อาจจะเป็นของที่ไอรินชอบก็ได้ ท่านแม่ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้เห็นฝ่าบาทองค์รัชทายาทที่คฤหาสน์ของเรานะ บังเอิญว่าวันนี้ฝ่าบาทตรัสว่าทรงมีเวลาว่างนะคะ ฝ่าบาทองค์รัชทายาทไม่ได้ทรงขึ้นรถระหว่างทางไปอย่างนั้นหรอ เดี๋ยวสิ เห็นข้าเป็นผู้ชายที่มีเล่ห์เหลี่ยมขนาดนั้นเลยหรือไง ท่านแม่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ก็เห็นว่าขาไปไปคนเดียว แต่ขากลับกับมีฝ่าบาทองค์รัชทายาทตามมาด้วย ถ้างั้นฝ่าบาทก็คงจะวนรอลูกอยู่รอบๆแถวนั้นสินะ รู้ได้ไงเนี่ย วนไปแค่4 รอบเอง ไอริน ในฐานะที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน ลองเปิดอกบอกแม่คนนี้หน่อยสิ ทำไมลูกถึงชอบฝ่าบาทองค์รัชทายาทขนาดนั้นหรอ <laughs> แม่เห็นว่าลูกของแม่น่ะ ไม่มีอะไรขาดเหลือแม้แต่นิด ก็เลยไม่รู้ว่าลูกเห็นอะไรในตัวเขา ถึงได้วิ่งเข้าหาขนาดนั้นน่ะ สถานการณ์ที่ไอรินบอกให้ระวัง คืออะไรแบบนี้น่ะหรอ เฮ้ยตายสิ ข้าจะไปรู้หรอว่าไอรินชอบข้าที่ตรงไหน เพราะว่าข้าเป็นองค์รัชทายาทไม่สิ ก็นางบอกไปแล้ว ว่าไม่ได้สนใจตำแหน่งสมเด็จพระราชินี หน้าตาไม่สิ ไอรินชอบผู้ชายหน้าหวานเลี่ยนเหมือนทาเนยนี่นะ จะว่าไปแล้ว ฝ่าบาท พระองค์ทรงมีกล้ามเนื้อช่วงล่างที่แข็งแรงมากเลยล่ะพะยะค่ะทรงขยันออกกำลังกายน่าดูเลยสินะพะยะค่ะ มีความพยายามขนาดนี้ ขวัญและกำลังใจของราษฎรก็จะต้องไม่มีวันหดหายแน่นอนพะยะค่ะ ข้าเคยได้รับคำชมแบบนั้นในช่วงที่กำลังทำสงครามอยู่นี่นา อีกอย่างในแวดวงชั้นสูงก็ไม่มีชายใดที่มีช่วงล่างแน่นปึกเท่าข้าอีกแล้ว ใช่แล้วล่ะ ข้อดีของข้าก็คือ ก็น่าจะเป็นเพราะช่วงล่างมั้งคะ <laughs> เอ๋ ไอริน ช่วงล่างที่ว่า หมายความแบบที่แม่คนนี้คิดหรือเปล่านะ ที่จะเป็นตอนกลางคืนน่ะ สวยแล้ว พูดอะไรผิดไปหรือเปล่านะ ในเมื่อเป็นแบบนี้ มา ก๊อก แหม ก็รู้กันอยู่แล้วนี่คะ <laughs> ลองใช้ท่าไม้ตายดูก็แล้วกัน โอเค ช่วงล่างก็สำคัญแล้วนะ ที่รัก <laughs> อะไรนะ กินข้าวอยู่ดีๆก็วิ่งออกไป <laughs> ดิฉันแพ้ท้องค่ะ ดูเหมือนว่า ดิฉันจะมีลูกแล้วล่ะค่ะ <laughs> เฮ้ย เดริกจะโอเคอยู่ไหมนะ วันนี้ท่านพ่อไปทำงานนอกสถานที่ ถ้าไม่ทำให้ท่านแม่สงสัยก็น่าจะได้อยู่ คราวนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคืนร่างเมื่อไหร่ เพราะเวทมนต์ที่เปลี่ยนรูปไปแล้วไม่มีกฎตายตัว คราวนี้ก็อาจจะใช้เวลานานกว่า1 วันก็ได้ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็คงเหลือแค่วิธีหลับนอนกับเดริกก็เท่านั้นน่ะ ระหว่างนั้นฉันจะทำตัวให้ไม่น่าสงสัยได้ไหมนะ เดี๋ยวนี้แค่จินตนาการว่าเดริกกอดฉัน ใจก็วูบวาบแล้ว ฝ่าบาทหลายวันมานี้สีพระพักดูสดใสขึ้นนะพะยะค่ะ งั้นเหรอ กระหม่อมจัดการข่าวลือเรื่องวาเลนไปเรียบร้อยหมดแล้วไม่ต้องทรงเป็นห่วงนะพะยะค่ะ แล้วกระหม่อมก็มีเรื่องจะทูลแจ้งอีก2 เรื่องพะยะค่ะ เรื่องแรกก็คือกระหม่อมติดสินบนพวกพ่อมดหอคอยจนได้รายชื่อเวทมนต์ทั้งหมดมาแล้ว อีกไม่นานเดริกก็คงจะได้รู้ว่าคนที่เสกคำสาปสลับร่างไม่ใช่ฉันสินะ เรื่องที่สองก็คือมีข่าวลือแปลกๆเกิดขึ้นบริเวณจัตุรัสกลางเมืองหลวงพะยะค่ะ ว่าคนที่ช่วยให้สามีของดัชเชสอเดลหนีไปแท้จริงแล้วก็คือพวกพี่ชายของดัชเชสอเดลเองพะยะค่ะ กระหม่อมกำลังตามสืบข้อเท็จจริงอยู่พะยะค่ะ เข้าใจละ ท่านมาควิสคะที่จริงแล้วดิฉันเป็นคนปล่อยข่าวลือเองค่ะ ฮาเดรสเก่งเรื่องกระจายข่าวแบบนี้จริงๆ <laughs> เมื่อดัชเชสอเดลรู้เหตุผลที่แท้จริงที่ตัวเองถูกปล่อยเกาะแล้วล่ะก็คงไม่มีวันให้อภัยพวกพี่ชายแน่นอน เราก็คงจะเริ่มไม่สบอารมณ์ฝ่ายขุนนางที่พวกพี่ชายสังกัดอยู่เป็นแน่ ถ้าดัชเชสอเดลได้ยินเรื่องนี้แล้วนึกถึงฉันขึ้นมาก็คงจะดี ฝ่าบาทโปรดทรงฟังรายงานของกระหม่อมพร้อมกันด้วยพะยะค่ะ เฮ้อันเกโร สีหน้าดูตรึงเครียดนะ มีข่าวจากฝ่ายแกรนดยุคคาริออนเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้พะยะค่ะ แกรนดัชเชสประกาศว่าตั้งครรภ์อย่างเป็นทางการแล้วพะยะค่ะ จะจัดงานเลี้ยงอย่างยิ่งใหญ่เพื่อฉลองที่แกรนดัชเชสตั้งท้องน่ะเหรอ ถ้าเพิ่งเริ่มตั้งท้องก็เป็นช่วงที่ควรระวังตัวหน่อยไม่ใช่หรือไง สติดีหรือเปล่าเนี่ย ทำไมแกรนดยุคถึงต้องอวดอำนาจของตัวเองขนาดนี้ด้วยล่ะเนี่ย ไม่สิ นี่ใช่เวลาที่ข้าจะมาห่วงเรื่องนี้แทนไหม ก่อนวันที่กำหนดการล่าปีศาจจะยกเลิก1 วันดูจากสถานการณ์แล้วฝ่าบาทกับเลดี้ไอรีนก็น่าจะร่วมหลับนอนกันจริงๆแหละ แต่จะบอกว่าทั้งคู่สลับร่างกันแล้ว ก็ไม่น่าจะใช่ พฤติกรรมของทั้งคู่ดูเป็นธรรมชาติเกินไป หรือจะแก้คำสาปได้แล้วนะ หรือว่าคำสาปเปลี่ยนรูปไปแล้ว ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น ใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะมีพ่อมดที่เก่งมากๆ ถึงขั้นแก้คำสาปได้ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ไม่ได้การแล้ว ต้องไปปรึกษาแกนดยุกแล้วก็ลองสืบดูก่อน อะฮะ ทำไมสองคนนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ โถ วาเลนใช่ไหมนี่ เดินทางมาแสดงความยินดีสินะคะ ฮะ ครั้งนี้ก็จะให้บุตรสาวของไวเขาอันมาจับตาดูข้าอีกหรือไง <laughs> ใช่ละงั้นก็ไปหาแกรนดยุกด้วยกันสองสามคนอย่างนี้เลยก็แล้วกัน ขอแสดงความยินดีด้วยพะยะค่ะ แกรนดัชเชส อ๋อโอ้โอ้โอ้เข้ามาเลย
<laughs> ท่านวาลักอุตส่าห์เดินทางมาไกลเลยนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วพะยะค่ะ คราวนี้ถ้าน้องสาวกระหม่อมทำงานให้ดีหน่อย ก็คงมีเรื่องที่น่ายินดีกว่านี้ วาเลน จงจำไว้ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับแผนการนี้ ไม่ได้มีแค่คนสองคนนะ ราชวงศ์เอลเชียนถามมาตั้งสองสามครั้งแล้วว่า มีความคืบหน้าอะไรหรือยัง
ท่านวาลักอย่าพูดอะไรแบบนั้นสิคะ หัวอกของท่านวาเลนน่ะที่ต้องเลือกระหว่างหน้าที่กับมิตรภาพ จะเจ็บปวดขนาดไหนเชียว
มิตรภาพ
<laughs> พูดอะไรกันคะ เลดี้ไวเขาอัน ก็ดูเหมือนจะสนุกสนานกับเลดี้ไอรีเนียนี่คะ จะให้ไปเรียกเลดี้ท่านอื่นมาเล่าให้ฟังด้วยไหมล่ะคะ ทุกคนก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันมั้ง ว่าท่านวาเลนดูสนุกดี
เอาเอาวาเลน เรื่องให้ท่าองค์รัชทายาทเจ้าก็ค่อยๆทำไปก่อนก็ได้สักระยะหนึ่งนะ ถ้าทางไอริเนียแชดเดอร์คงจะยึดร่างขององค์ชายรัชทายาทยากหน่อยแล้วนะ ที่สถานการณ์เงียบไป หลังจากการล่าปีศาจน่ะ มันมีเหตุผลของมันอยู่ ข้าสงสัยอยู่ว่าทำไมยายเลดี้ร้อยล้านมายานั่น ยังไม่มีลูกสักที ทั้งที่ทุ่มเทขนาดนั้น ในที่สุดข้าก็รู้เหตุผลนั่นแล้วล่ะ
นี่มันเป็นผลตรวจสุขภาพของฝ่าบาทองค์รัชทายาทนี่เพคะ ฮะ พูดเรื่องอะไรกันน่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลย เขียนว่าอะไรหรอคะ
ฮะ ผู้ที่มีความรู้เฉพาะทางสมุนไพรศาสตร์อย่างวาเลนกับกระหม่อม จะตรวจสอบเองพะยะค่ะ
ต้นเฟิร์นสีเงิน เขาคนแคระ
ฮะ ทั้งหมดเป็นของดีสำหรับเพศชายนี่พะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ก็หมายความว่าตรงนั้นขององค์ชายรัชทายาทไม่ทำงาน ก็เลยไม่สลับร่างอย่างนั้นหรอ
เอ๊ะ ตอนที่หลับไปยังเป็นร่างของเดลิกอยู่เลยนี่นา แค่วันเดียวก็กลับมาร่างเดิมแล้วเหรอ <laughs> หัวหน้าสาวใช้ที่ดูแลคุณนายบอกมานะคะว่า คุณนายยังสติหลุดไม่หายเลยละค่ะ ที่คุณหนูบอกว่าชอบช่วงล่างของฝ่าพระบาทองค์รัชทายาทท่านก็ช็อกไปเลยนะคะ พอเริ่มคบกันอย่างเป็นทางการแล้ว ก็กล้าขึ้นเยอะเลยนะคะคุณหนู จะช่วงล่างไอ้เจ้าหมีนั่นทำเป็นมั่นใจในตัวเอง แต่จริงๆแล้ว มั่นใจเรื่องบนเตียงขนาดไหนกันนะเนี่ย แต่ต่อให้เป็นเรื่องจริงก็เถอะมึงอาจมาทำให้ฉันเป็นผู้หญิงหื่นกามไปได้อะ ถึงบุตรสาวคนสุดท้องของตระกูลแชดเดอร์ผู้ภักดี ฝ่าบาทเฟเดริก สุริยาดวงน้อยแห่งจักรวรรดิส่งสารมาให้ท่านไอริเนียครับ ทำไมไม่ส่งมาเป็นจดหมายล่ะ ฝากเป็นคำพูดกับคนส่งสารก็ได้นี่ ว้าวฝ่าบาทส่งจดหมายมาด้วย จดหมายรักแน่เลย คุณหนู เป็นอะไรไปคะ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับฝ่าบาทหรือเปล่า โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ